ค่ะอยู่กับรายการบ้านช่างนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อค่ะในเรื่องของทำอย่างไรเมื่อพบรอยรั่วซึมนะคะแต่สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องของรอยรั่วซึมอยู่นะคะหรือว่าจะเป็นปัญหาใดๆของบ้านนะคะก็สามารถโทรเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์
ครับ
029649079 นะคะ 029649079 หรือว่าเบอร์จะขึ้นด้านล่างตรงนี้ก็โทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้ค่ะ
ครับแต่ผมให้ดูตัวอย่างนี้นะฮะคือที่น้องพลอยว่าเมื่อเจอรอยรั่วซึมเนี่ยเราจะทำยังไง
ค่ะ
เพราะว่าสูตรในบ้านอย่างที่บอกนะมันมีทั้งปูนทั้งอะคริลิกทั้งเหล็กทั้งไม้ทั้งอะไรอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยนะวัสดุที่จะยึดเกาะได้ดีคือต้องเป็นวัสดุที่มันยึดทั้ง3ตัวนี้ได้ดูตัวอย่างกันสาดอันนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ตัวกันสาดอันนี้เป็นอะคริลิกมีโครงเป็นเหล็กมีผนังเป็นปูน ยันวัสดุที่จะยึดได้ดีคือโพลียูรีเทนหรืออะคริลิกหลังคาเท่านั้นจะเห็นว่าโครงมันเป็นเหล็ก
อืม ค่ะ
ตัวที่มุงมันเป็นอะคริลิกแล้วตัวที่มันไปยึดเกาะมันเป็นปูนวัสดุมันมี3ชนิด
อืม ใช่ค่ะ
งั้นจะเอาปูนไปปะก็ไม่ได้มันก็ไม่ปะกับอะคริลิกฉะนั้นจะต้องใช้อะคริลิกนะครับ roof seal ได้หรือโพลียูรีเทนได้อันนี้ครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ท่านต้องใช้วัสดุซ่อมแบบ
อืม
DIY หรือเป็นวัสดุซ่อมที่มันสามารถยึดเกาะกับทั้ง3ชนิดได้เนี่ย
ค่ะ
มันจะได้ไม่รั่วซึมความจริงอะคริลิกนี้ก็เป็นถ้าให้โปร่งแสงแต่ว่าปูนมันยึดไม่ได้
อืม
ยึดอยู่กับปูนไม่ได้นะต้องเป็นวัสดุที่เบาแล้วก็ทำงานได้ทันทีนะหรืออันนี้ก็ได้ อันนี้ปูนมันก่อนลงมา จะไปเอาอย่างอื่นไปทำก็ไม่ได้มันก็ต้องใช้ปูนแต่ปูนที่ใช้ธรรมดาก็ไม่ได้ต้องเป็นปูนซ่อมอเนกประสงค์นะก็หรือเรียกว่า
อืม ค่ะ
repair mortar เพราะมันเห็นเหล็กแล้วนะครับนี่คือสาเหตุหนึ่งเมื่อปูนแตกปูนน้ำก็จะรั่วร่วงหล่นและซึมมา
อ๋อถ้าปูนแตกทำให้น้ำรั่วลงมาก็เป็นสาเหตุหนึ่งได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ได้ เหมือนกันจะเห็นว่า ริมคานที่เห็นรอยแตกร้าวนั้นน้ำรั่วซึมที่สีถลอกถลอกเนี่ยน้ำรั่วซึมหมดนะอันนี้ครับเป็นพื้นส่วนใหญ่ก็จะเจอที่ดาดฟ้าตึกแถวดาดฟ้าทาวน์เฮาส์อาจจะไม่มีดาดฟ้า
อืม ค่ะ
ระเบียงเฉลียงที่มียื่นออกไปนะจะเป็นไปได้หรือจุดนี้จุดนะครับที่มีรอยรั่วซึมเช่น
อืม
เรามีระเบียงเฉลียงเอาไว้เนี่ยแล้วก็เล็กๆนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะไปวางคอมแอร์ในสุดมันไม่
อืม
slope ไง
อืม
น้ำก็จะรั่วซึมแล้วตะเข็บนี้ก็ไหลเข้าบ้าน
ตะเข็บตรงที่เป็นมุมที่เป็นรอยต่อใช่ไหมคะ
เป็นมุมใจเป็นรอยต่อนะฮะคือทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวนี้เรามักจะทาเป็นอะคริลิกเลยทั้งผืนเลยทาให้มันแล้วก็เอาแอร์ไปวางหรือ
อืม
มิฉะนั้นถ้าวางแอร์ไปแล้ว เนื่องจากมันเป็นของเหลว
ค่ะ
สามารถทาทับได้คือหมายถึงทาในขณะที่มันมีแอร์นี่แหละไม่ต้องไปเทปูนมันนะเพราะอะคริลิกเป็น
อืม ทาอะคริลิกทับไปได้เลย
ทาทับไปได้เลยครับทับพันขาแอร์นะขาแอร์มันจะมี4ขาอยู่แล้วนะจะเห็นว่าเนี่ยแอร์เนี่ยที่แอร์มันก็จะมีลูกยางกันสั่นอยู่ก็ทาทับไปได้
อืม ค่ะ อืม
จุดนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดรั่วเพราะอะไรเพราะน้ำมันมาแล้วมีแอร์ขาแอร์ขวางทางมันก็เลยไม่มีน้ำไหลมันก็เลยขังอยู่ในนี้แล้วก็รั่วซึมนะ
ค่ะ อืม
นี่คือส่วนหนึ่งนะครับเห็นว่าน้ำไม่ขังอยู่ใน ถ้าเห็นรูปนี้จะเห็นว่ามีคราบดำๆเพราะน้ำขัง
ค่ะ
เป็นกันศาสตร์ที่ถูกออกแบบโดยสถาปนิกนะหมายถึงสถาปนิกจะดีไซน์ไว้เพื่อให้บ้านมองดูดีไงมันก็จะมีและประโยชน์อีกอันหนึ่งคือสถาปนิกมุ่งหวังที่จะให้การวางคอมเพรสเซอร์
อืม
คอยล์ร้อนตัวนี้นะฮะวางอยู่ไม่งั้นจะกลายเป็นติดตั้งแล้วแขวนไว้กับผนัง
อาจารย์ทำไมน้ำถึงขังอะคะเราไม่ได้เจาะรูข้างล่างตรง
คือตอนแรกมันถ้ามันไม่มีแอร์เนี่ยมันไหลปุ๊บแล้วมันก็จะไหล
อืมอ๋อน้ำจะไหลได้สะดวกนะคะ
สะดวกขึ้นพอมันมีอะไรไปขวางเนี่ยมันก็อย่างที่บอกนะมันมีไปขวางแล้ว
อืม มันระบายได้ยากขึ้นก็เลยมีการขังของน้ำ
ระบายได้ยากขึ้น ใช่ครับมันเจออะไรขังตรงนี้แล้วก็ในที่สุดก็จะเป็นที่ขังน้ำเลยนะแล้วก็เป็นที่ของนกอยู่ด้วยนะนกก็ชอบประกอบไงมันร่มเย็นนะก็แต่ว่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งคือรั่วนะ
อืม ค่ะ อืม
รั่วนะฮะเนี่ยครับมันรั่วเลยนะคือน้ำขังตกอยู่บริเวณนี้มากนะปกติน้ำต้องแตะแล้วผ่าน
อืม
ระเบียงเฉลียงดาดฟ้านะครับหลังคาเนี่ยน้ำมีหน้าที่น้ำแตะแล้วผ่านไม่ต้องทำไว้ขังน้ำนะฮะ
ค่ะ อืม
นี่คือบริเวณขอบหน้าต่างแถวนี้จะเป็นจุดหนึ่งจะคราบดำๆเนี่ยเกิดจาก
ค่ะน้ำขัง
น้ำขังนะครับน้ำขัง
แล้วนี้เวลาทาอะคริลิกต้องทาจากด้านในหรือว่าด้านนอกอะคะอาจารย์
ต้องทาจากด้านนอกเน
อ๋อี่
ย ถ้าใครมีระเบียงเฉลียงดาดฟ้าอย่างนี้นะเอาอะคริลิกสีเทาเลยเพราะว่ามันเป็นสีเดียวกับปูน
ค่ะ
ไม่ต้องไปทาสีทับ น้ำจะไม่ขังลงล่างหมายว่าน้ำจะไม่ซึมลงล่างนี่น้ำซึมลงล่างบ่อยๆจะเป็นผลพวงทำให้มองเห็นเหล็กอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะถ้าน้ำลงบ่อยๆนะเราออกแบบตรงนี้ให้น้ำแตะแล้วผ่านนะฮะไม่ให้น้ำแตะแล้วขังนะ
อืม อืม ค่ะ
ฉะนั้นถ้าออกแบบน้ำแตะแล้วขังน้ำลงมาแล้วขังเนี่ยต้องออกแบบเป็นถังน้ำนะมิฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าใครบ้านใครเป็นอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยพยายามแก้ไขมิฉะนั้นดาดฟ้าหรือระเบียงตรงนี้มันจะผุ
อืม
มองเห็นเหล็ก
พอเห็นเหล็กแล้วปัญหาที่เกิดตามจากนั้นคืออะไรคะอาจารย์
คอนกรีตก็ผุ ครับ เนี่ย ก็คือคอนกรีตก็จะร้าวแล้วก็หลุดล่อนมาในที่สุดไม่ทนทานโดยทั่วไปคอนกรีตที่เห็นอย่างอยู่อย่างนี้วิศวกรจะออกแบบไว้60
อ๋อ
ปี
ค่ะ
แต่เมื่อเป็นอย่างนี้มันจะเป็นบั่นทอนมันอาจจะ20 ปีแล้วพังคืออายุน้อยนะครับเป็นการบั่นทอนอายุนะ
อืม ค่ะ
คือสุขภาพคอนกรีตไม่ดีอายุก็จะต่ำลงโดยทั่วไปควรจะอยู่สัก60
อืม
ปีแล้วซ่อมใหญ่ ก็อาจจะ20
ค่ะ
ปีแล้วซ่อมแล้วนะไม่ควรนะครับไม่คุ้มค่านะเพราะว่าวิศวกรได้ออกแบบไว้ประมาณนั้นอยู่แล้วครับ
อืม
เหมือนอย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ยขังนะครับน้ำขังในระเบียงเลยแล้วก็ขังอยู่นานจนกระทั่งแบบมีคราบดินอยู่ตรงเนี้ยนะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งทำให้พื้น ระเบียงเฉลียงดาดฟ้าผุกร่อนเร็วกว่าปกตินะถึงจะมีรูเห็นมีรูน้ำทิ้งฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
รูน้ำทิ้งนี่เล็กเกินไปนะมีไว้สวยเท่เก๋กูแต่ระบายไม่ได้ดีนะจะเห็นว่ามีคราบน้ำดาดฟ้าเหล่านี้น้ำต้องแตะแล้วผ่าน
อืมน้ำระบายได้ไม่ได้นะ ค่ะ
นะครับ บ้านสถาปนิกเขามีออกแบบเหล่านี้ไว้เพื่อให้วาง แล้วก็เส้นสวยๆนะจากนั้นแต่จะเป็นจุดหนึ่งที่รั่วนะครับระเบียงเฉลียงดาดฟ้ารั่วนะมีจุดอีกหนึ่งฮะเดี๋ยวนี้นิยมติดก็คือพวกจานทั้งหลาย
อืม ค่ะ
คือจานปัจจุบันนี้มักจะไม่ค่อยเกาะอย่างนี้แล้วนะมันจะเกาะอยู่ข้างล่างซะส่วนใหญ่เพราะมันติดตั้งยาก นะอันนี้คือเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หลังคารั่วก็คือไปติดงานระบบเพิ่ม
อืม
ถ้าเข้าใจระบบก็ไม่เป็นไรนะอันนี้เปิดเขาอันนี้เขาติดดีนะเอามาให้ดูเนี่ยติดดี
ค่ะ อืม
เขาใช้สองบ้านร่วมคือจานเดียวแหละ เขาซื้อบ้านคู่เขาก็เลยไม่ตั้งจานใดจานหนึ่งก็คือตั้งมันตรงกลางเลย
อืม
แล้วยื่นออกไปแล้วก็ใช้โยงไปสองบ้านอันนี้โอเค ก็มีการใช้โครงเหล็กยึดที่ดีอันนี้ถือว่าการติดตั้งดี จะมีจุดหนึ่งคือพวกที่มีกระจกทั้งหลายจะมีขอบกระจกอลูมิเนียมไปชนนะฮะพวกนี้ต้องใช้เป็นพวกโพลียูริเทน
ค่ะ อืมเป็นโพลียูริเทน
โพลียูริเทนเราเคยพูดถึงนะ
ค่ะ
มันต่างกับซิลิโคนตรงที่ไอ้นี่มันทนแสง UV ดี
อืม
แล้วก็ทาสีทับได้นะครับนะอะคริลิกก็ทาสีทับได้บางส่วนแต่ว่าซิลิโคนไม่ทนแสงอาทิตย์ในบางยี่ห้อและบางอันนะครับนะ
ค่ะ อืม
อีกอันนี้อีกอันหนึ่งคือข้างนอกและอันนี้ข้างนอก
เป็นด้านนอก
รอยร้าวที่เป็นเส้นเล็กๆอันนี้จะทำให้รั่วซึมข้างในได้ เพราะมันเกิดการเนื่องจากในบ้านเรามีมวลอากาศ
อ๋อ ค่ะ
แล้วเวลาฝนตกปุ๊บน้ำจะเข้าซึมในนี้แล้วมันจะรั่วเข้าในเช่นมีวอลเปเปอร์ก็จะบวมมีพื้นปาเก้ก็บวมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้แก้ปัญหายังไงคะอาจารย์
จะ ก็คือพวกนี้พยายามใช้อะคริลิกนะครับอะคริลิกซ่อมรอยแตกร้าวภายนอก
อืม ค่ะ
ที่กันแสง UV อะคริลิกเดี๋ยวนี้ง่ายมากคือ ป้ายออกมามันก็ใช้ได้เลย
อืม
มันเป็น ของเหลวคล้ายๆยาสีฟันคล้ายๆครีมทาหน้าประมาณนี้
คือท่านผู้ชมทางบ้านสามารถทำเองได้เลยใช่ไหมคะ
ทำเองได้ทำเองได้ครับเขาเรียกว่าอะคริลิกหลังคาหรือบางทีก็เรียกว่าอะคริลิกซ่อมรอยแตกร้าว
อืม ค่ะแล้วถ้าทางผนังล่ะคะกำแพงก็ใช้อะคริลิกหลังคาได้
นะ ครับ ใช่ครับอย่างเงี้ยบางทีมันสูงใช่ไหมน้องพลอยก็คือหรือท่านผู้ชมก็คือใช้เนื่องจากอะคริลิกเนี่ยเป็นคล้ายๆสีอยู่แล้วก็ต่อด้ามลูกกลิ้งแล้วกลิ้งไปเพราะว่าเรามันขึ้นไปไม่ถึงไงนะถือว่ามันอยู่ชั้นสองถ้าจะแต่ถ้าช่างเนี่ยเขามีนั่งร้านมีบันไดอันนี้ไปวางได้นะครับไม่เป็นไรนะฉะนั้นก็ถือว่าทำงานง่ายแล้วทาสีทับได้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
แต่เวลาซ่อมเนี่ยเราจะเห็นว่าเราพอเราซ่อมอีกครั้งหนึ่งสีไม่ค่อยสวยเป็นเพราะว่าเนื่องจากว่าสี
อืม
ถูกแสงแดดแบบ ฆ่าไปนานแล้วมันก็ทำให้จางไปน้ำทาคือไม่รั่ว
อืม ค่ะ
นะคือไม่รั่วโอเคแต่มันไม่สวยนะ
อืม ใช่ค่ะ
คือว่าเราแต้มเป็นจุดๆเนี่ยครับ
ค่ะแต่สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่พบเจอปัญหาอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยหรือปรึกษากับท่านอาจารย์สำเริงได้นะคะที่เบอร์
ครับ
029649079 ค่ะพยายามให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ 029649079 ค่ะยังไงก็โทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้
ครับให้มาดูจุดด้วยจุดหนึ่งนะก็คือบริเวณที่มีกระจก
ค่ะ
มีขอบกระจกอลูมิเนียมแล้วก็ ไปยึดกับปูนอยู่ไม่ว่าเป็นข้างๆหรือจะเป็นข้างล่างที่เห็นในรูปนี้นะฮะ
อืม
จุดนี้คือปกติซิลิโคนพวกนี้จะอยู่ได้ประมาณสัก5 ปี
ค่ะ
เมื่อหมด5 ปีก็ควรจะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนลูกยางใหม่เปลี่ยนยางดำใหม่เปลี่ยนยาแนวใหม่ก็จะหายนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะเขาออกแบบมาดีอยู่แล้วเพราะว่ากระจกอลูมิเนียมนั้นเป็นวัสดุที่ไม่หดตัวนะอย่างเงี้ยก็บริเวณตะเข็บอย่างเงี้ยจุดรั่วนะครับ
อืม ค่ะ
ตรงไหนที่เป็นจุดรั่วตังอย่างที่บอกนะครับบ้านมีรอยต่อทั้งหมดเนี่ย 1,500 รอยต่อ จุดเหล่านี้เสี่ยงต่อรั่วทั้งหมดเลยนะฉะนั้นเมื่อวัสดุเสื่อมสภาพไปก็เปลี่ยนใหม่ก็หายรั่วแล้วนะนี่ก็คือจุดรั่วนะครับที่เป็นตะเข็บทั้งหลายเนี่ยคือจุดรั่วเช่น
อืม
ผนังชน กระจกอลูมิเนียม
ค่ะ
หรือฝ้าเพดานไปชน ผนังอะไรเงี้ยจุดรั่วทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับนี่เป็นบริเวณภายนอก
อือฮึ
คือบ้านที่มีมุกมีมุมอย่างเงี้ยทุกรอยต่อ ไม่ว่าเป็นหลังคาอะไรนะ จุดรั่วคืออยู่ที่รอยต่อตรงกลางไม่รั่ว
อืมถ้ามีมุมอะไรเยอะอย่างนี้ก็จะยิ่งมีโอกาสมากกว่าใช่ไหมคะ
โอ้โหครับมีโอกาสกันนั้นมีโอกาสมากกว่านะครับคือยิ่งมีมุกมีมุมอย่างเงี้ยนะ
อืม
คือที่เอามาให้ดูเนี่ยคือไม่ใช่ว่าอันหลังคานี้มีหลังคานี้ดีแต่จุดรั่วทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่มุมหมดเลย
อืม
เพราะทุกมุมเนี่ยเขาเปลี่ยนวัสดุไง
ค่ะ
เช่นตรงคราบเขาไอ้ตรงขาวๆมันก็ไม่ใช่กระเบื้องแล้วเป็นปูนไปแล้ว
อืม
การเอาปูนมาชนกระเบื้องนี่จุดรั่วแน่นอนหรือข้างบนอาจจะเป็นไม้ไปแล้วคือสวยนะฮะแต่ต้องไม่รั่วนะฮะ
ค่ะ อืม
ทางเนี้ยคืออย่างนี้กระเบื้องเดี๋ยวนี้มีนะเอาไม้มามุงเลยคือเมื่อก่อนเขาเรียกว่าแป้นเกล็ด แป้นเกล็ดนี้ทำจากไม้เป็นไม้สักแล้วมาตีปิดแต่อย่าลืมว่าการมุงแป้นเกล็ดนั้นควรจะมีสังกะสีรองอยู่ใต้ไม่งั้นรั่วแน่ๆนะจะรั่วเด็ดขาดเลยหมายถึงรั่วชัวร์ๆแต่ว่ามันจะสวยไงปัจจุบันนี้มีกระเบื้องแบบนี้มาอยู่แล้วนะครับกระเบื้องแป้นเกล็ดทำด้วยปูน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ทำวัสดุเป็นอย่างอื่นมาเยอะแยะนะครับแต่ว่าถ้าของแท้ๆดิบๆเนี่ยคือใช้ไม้นะครับไม้
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะตอนนี้มีหนึ่งสายโทรเข้ามาจากทางบ้านนะคะสวัสดีค่ะคุณอาทิตย์
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณอาทิตย์สอบถามเรื่องไหนคะ
ชัยภูมิครับ
โอ้ครับผม
ค่ะ
จากชัยภูมิเนาะ ครับ
อืม
จะถามเกี่ยวกับว่าคือผมทำ พื้นชั้นสองเนี่ยนะฮะเป็นวีว่าบอร์ด
ครับ
อืม
ตอนนี้ร่องระหว่างวีว่าบอร์ดเนี่ยคือตรงเนี้ยจะทำเป็นร้านอาหารที่ open air
อืม
มีบางครั้งนานๆมีฝนสาดเข้ามา ตอนนี้ร่องระหว่างวีว่าบอร์ดเนี่ยจะใช้อะไรเป็นตัวอุดประสาน
อืม
และผมด้านบนเนี่ยไม่ทราบว่าจะใช้สีกัดกรดเนี่ยทาได้ไหม
อืม คือร่องวิวแบบเว้นไว้เท่าไหร่ครับ5 มิลได้ไหม
ร่องวีว่าบอร์ดต่อไม่ถึง5 มิลนะครับน่าจะอยู่ประมาณ2
ครับ
มิล
ประมาณสัก2-3 มิลคือดีที่สุดต้องใช้โพลียูรีเทน
โพลียูรีเทน
ใช่ครับโพลียูรีเทนนะฮะโพลียูรีเทนนี้จะต่างกับซิลิโคนตรงที่มันจะทนแสงอาทิตย์ได้ดี และ
โพลียูรีเทนนะครับ
นะครับนะไปบอกก็ได้
แล้วก็ทาสีได้ใช่ไหมครับ
ทาสีทับได้ครับโพลียูรีเทนก็ต้องพยายามให้มันอยู่ในร่องเพราะร่องมันมีนิดเดียวปกติควรจะเว้นสัก5 มิลลิเมตร
อืม
แต่อันนี้เว้นไว้2 มิลลิเมตรต้องเอาเกรียงโป๊สีอัดเข้าไปให้ลึกๆครับ
ครับ
โพลียูรีเทนนะ แล้วจะทาสี
แล้วก็ตัวพื้นผิวด้านบนเนี่ยผมสามารถใช้คือสีกัดกรดที่ว่าเนี่ยมันทา ลูกกลิ้งลงไปได้เลยป่ะครับ
สีกรดทาคอนกรีตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สีกรดทาคอนกรีตได้เลยคลาสสิกด้วยซ้ำ คือสีกรดทาคอนกรีตเนี่ยดีตรงที่แบบว่ามันสีกรดทุกชนิดจะต้องเอาน้ำทาก่อนนะ
เอาน้ำทาก่อน
ใช่ครับเอาน้ำทาก่อนหนึ่งเที่ยวแล้วก็เอาสีกรดทาไปครับ
ครับและตัวนี้สีกรดเนี่ยเวลาเราใช้ เดินใช้อะไรเนี่ยมันผุร่อนง่ายไหมครับ
เอาไม่ง่ายไม่ง่ายคือปกติสีกรดทาคอนกรีตนี้ทาที่พื้นดิทาที่พื้นเลยเดินได้
อ๋อครับ
ไม่ต้องปูกระเบื้องไงสีกรดทาคอนกรีตครับ
ครับแล้วก็มีเลือกให้เลือกหลายสีใช่ไหมครับ
ใช่มีตั้งประมาณ50กว่าสี
อื
อ๋อครับ
เยอะ
มค่ะ
ตัวนี้จะซื้อได้ที่ไหนครับ
รู้สึกตอนนั้นเราเอามาแล้วนี่สีกรดทาคอนกรีตใช่ไหมจะต้องติดต่อทางบริษัทเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้สิครับเดี๋ยวให้ทางทีมงานเนี่ยไปเพราะเราเคยเอามาออกอากาศแล้วสีกรดทาคอนกรีต
ค่ะ อืม
ฝากไว้ที่เจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
ฝากเบอร์ไว้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวให้เขาโทรบอกนะฮะเป็น
อ๋อได้ค่ะ
ครับได้ครับ
ของน้องมุ้ยเคยมาพูดสีกรดทาคอนกรีต
ใช่ค่ะ
เดินย่ำได้เลยคือคำว่ากรดเนี่ยมันถึงกรดน้ำส้มเท่านั้น
ครับผมครับ
น้ำส้มสายชูครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับนะฮะดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รบกวนถามแค่นี้ครับ
นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ดีมากเลยนะคือโพลียูเทนปกติวัสดุแผ่นทั้งหลายถ้ามาชนกันต้องเว้นร่องนะครับอย่ามาชนชิดกันนะฮะอย่างน้อยสักคือเว้นไปแล้ว3มิลก็3มิลนะดีที่สุดคือ5มิลลิเมตร
อืม อืม5 มิลนี้กำลังดีใช่ไหมคะอาจารย์
และ กำลังดีแล้วก็อัดด้วยโพลียูเทนเพื่ออะไรเวลาวัสดุเหล่านี้เจอแสงแดดมันจะขยายขยับตัว
อืม
จะเป็นทำให้มันขยับตัวแล้วก็จะไม่รั่วนะครับส่วนสีกรดทาคอนกรีตเดินได้นะครับปกติคือเราเช่นพื้นเราลงรถเก่าๆเราไม่อยากปูกระเบื้องไง
ค่ะ อืม
เราก็สีกรดมาแรงคลาสสิกเป็นสีคลาสสิก่ดี
ใช
คุณมุ้ยมาเคยมาใช่ไหมแล้วก็
สีสวยสดคลาสสิกมาก
โอ้คลาสสิกมากนะคือย่ำได้ความว่ากรดเนี่ยไม่ได้เป็นกรดอันตรายเป็นกรดน้ำส้มที่เรากินเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นแบบว่าปลอดภัย แล้วเป็นสีที่คลาสสิกคือเราหลีกเลี่ยงการปูกระเบื้อง
ใช่ค่ะ
นะแล้วข้อนี้เขาบอกเป็นร้านอาหารเนี่ยโอ้โหเรโทรเลยนะฮะ
ค่ะ
ทำเท่ๆเลยครับนะฮะ
ค่ะแล้วนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของเรื่องการรั่วซึม
ครับ
ยังไงนะคะท่านผู้ชมที่ต้องการอยากจะโทรเข้ามาสอบถามในเรื่องนี้หรือว่าเรื่องใดๆของบ้านนะคะก็สามารถโทรเข้ามาค่ะได้ที่เบอร์ 029649079 นะคะ 029649079 นะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปพักชมโฆษณาค่ะเรามีสกู๊ปที่น่าสนใจนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไม้สังเคราะห์ค่ะยังไงเดี๋ยวชมในสกู๊ปพักกันสักครู่ค่ะ
ไม้สังเคราะห์ เป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนไม้ ผลิตจากพลาสติกโพลิเมอร์คุณภาพสูง นำมาผสมกับเยื่อไม้ มีความสวยงามคงทน และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่ผุร่อน ไม่ต้องกังวลเรื่องปลวก มด มอด ไม่ดูดซับความชื้น ปราศจากเชื้อรา ทนความร้อนสูง ไม่ลามไฟ ทนต่อทุกสภาวะอากาศ คงสภาพเดิม ไม่บิดงอเมื่อโดนแดด สามารถปรับแต่งได้ทุกรูปแบบการใช้งานเหมือนงานไม้จริง เช่น การตอก เจาะ บาก ไซ้ ขัด สะดวกต่อการติดตั้ง ไม้สังเคราะห์ คือวัสดุทดแทนไม้ที่เกิดจากการนำเอาส่วนผสมของผงไม้ ขี้เลื่อยไม้ หรือเส้นใยไม้ กับโพลิเมอร์พลาสติก ผสมเข้าด้วยกัน แล้วผ่านกระบวนการผลิต และขึ้นรูปด้วยเทคนิคการขึ้นรูปของพลาสติก ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ไม้สังเคราะห์ คุณสมบัติเด่นของไม้สังเคราะห์ ไม้เหมือนจริง มีความแข็งแรงกว่าพลาสติก ทนทานต่อแสง UV ทนปลวก แมลงที่เป็นศัตรูของไม้ ปรับแต่งได้ทุกความต้องการ ขึ้นรูปชิ้นงานได้รวดเร็ว ไม่ซึมน้ำ และทนทานต่อสภาพภูมิอากาศ ราคาก็ต่ำกว่าไม้จริง สามารถนำมาประกอบและประยุกต์การใช้งานอย่างไม่จำกัด เช่น งานไม้พื้น งานศาลา งานระแนง งานฝ้า งานประตู รั้ว งานหลังคา และงานตกแต่งต่างๆ อีกมากมาย